สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ช่วงเช้าๆนะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ คือยังขายดีอยู่เหมือนเดิมไหมนี่ก็นี่ครับ คือเมื่อเช้า <laughs> ก็เหนื่อยนะครับ ก็แพ็คตู้ขึ้นไปก่อนนะ ที่ขึ้นขึ้นอยู่ตรงนี้คือ บี พันสิบแปด นะครับ บี พันสิบแปด ไม้อัดภูเขาแท้ ยี่สิบ มิลนะครับ ขึ้นไปแล้ว แปด ใบนะครับ ขึ้นไปแล้ว แปด ใบนะครับ ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ สามพันห้าร้อย นะครับ พร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพัน เจ็ดพัน เฉยๆครับ ไม่ใช่ ห้าร้อย บาทมันจะได้ เจ็ดพัน เฉยๆครับ เจ็ดพัน เฉยๆ ตู้เปล่านะ สามพันห้าร้อย นี่ครับ ก็ขึ้นไปแล้ว แปด นะครับ ก็อยู่ข้างล่างอีก หก ใบนะครับ เพื่อนผมก็กำลังทำอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ว่าเผื่อแบบว่าคนดูเก่าแล้วก็คนดูใหม่ที่เข้ามา เอ้ย ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยตู้บีพันค่ายนี้มัน อ่า ความสูงเท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่นะครับ ก็ลึกเท่าไหร่ก็ผมจะมาบอกพี่ๆน้องๆนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงเลยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับ อยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรนะครับ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะ เพราะว่ามันร้อนนะ แล้วก็ลึก เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเบสกลางแจ้งที่เสียงดีมากนะครับ บีพัน นี่ผมยังบอกว่ายืนหนึ่ง อ่า ยืนหนึ่งอยู่ในวงการเครื่องเสียงกลางแจ้งมานานมากแล้วนะครับ ก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใบละ สามพันห้า สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้เปล่านะ พร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานก็ เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ซื้อตู้เปล่าจากทางร้านเราไปก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่มีสายนี่ก็มีสายนะครับ นี่คือเป็นโนโลโก้นะครับ เป็นของคุณลูกค้านะครับ เป็นของคุณลูกค้าเป็นร้านนะครับ เราจัดส่งร้านนะครับ คือขายดีมากนะครับ ขึ้นมาทีละ อ่า อาทิตย์ละ สี่สิบ ใบนะครับ ขึ้นมาที สี่สิบ ใบเลย สี่สิบ ใบ แต่ว่ามันหมด หมดเร็วมาก คือหมดเร็วมาก แป๊บเดียว แป๊บเดียวหมดเลยนะครับ ร้านเราจะไม่ค้างสต็อกนะ เพราะว่ามันขายดีนะครับ ตัวนี้มันเสียงดีนะครับ เหมาะกับงานกลางแจ้งนะครับ กลางแจ้งจ้าจ๋าเล่นอยู่ในใน อ่า ในโดมในอะไรก็ได้ บีพันนี้มัน มันไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ ตัวนี้จะออกเสียงนุ่มๆนะครับ อ่า เบสนุ่มๆลอยๆ แข็งๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่จะไม่เหมือน บี วี นะ จะเป็นแบบว่าพวก บี วี Turbo นะ เขาจะเอา อ่า ชอบเอาขึ้นกับรถแห่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะได้เบสกังวานหนาๆ นุ่มๆลอยๆ เหมาะกับทุกดอกแล้วก็เหมาะเลยนะครับ ทุกดอกเลย เข้าได้ทุกดอกนะครับ ไม่ว่าจะดอกเป็นดอกพวก P นะครับ เป็นของ P Oreo หรือว่าเป็นกิฟนะครับ แล้วแต่หรือว่าจะเป็นโอบอ้อม หรือว่าจะเป็นตุมตามก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่พี่ๆน้องๆจะไปใช้ไปเลือกไซส์เลยว่าจะใช้ดอกวัตต์เท่าไหร่แล้วไหนนะครับ อ่าประมาณบางคนก็ใช้ดอกพันเจ็ดพันสองดอกพันแปดร้อยแล้วแต่สิบแปดเหมือนกันนะครับ แต่วัตต์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่วัตต์ไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่เลยว่าพี่ๆน้องๆจะไปเลือกไซส์ดอกไหนนะครับ ผมก็มาให้ดูบรรยากาศในการทำงานแล้วครับ ว่ามันขายดีไหมใบละ สามพันห้าร้อย บาทนี่ไม้อัดภูเขาแท้นะครับ สีก็ทำมาดีนะครับเนี่ยสีก็ทำดีนะครับ ตู้กลางแจ้งครับ อีกอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ ก็จะเป็นเบ้าสี่นิ้วแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีหูจับนะครับสวยๆนี่ก็น้าผมนะอ่ะพี่ๆน้องๆจบการรายงานแค่เพียงแค่นี้นะนะอัปเดตว่าเฮ้ยร้านเราขายดีจริงหรือเปล่าเลยโม้หรือเปล่านี่ไงก็นี่แหละพอมาพี่ๆน้องๆได้ดูแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คือขายดีบีพันสิบห้าน่ะเฮ้ยไม่ใช่บีพันสิบห้าเฮ้บีพันสิบแปดนะครับใบละสามพันห้าพี่ๆน้องๆถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับอ่ะขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ ก็ขายดีอยู่เหมือนเดิมครับเห็นไหมขายดีอยู่เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์นะครับ